ยังไงคะแก๊งนี้แข่งกันสวยเลย
จริงเหรอแม่อุ้ยไม่ได้แข่งกันสวยเลยคือจริงๆแล้วว่าก็แบบก็ต้องขอบคุณทาง Vertex Clinic นะเพราะว่าคือในชีวิตหนึ่งอะเนอะเราก็อยากว่า อยากสวยอะเพราะว่าเราก็โดนด่าโอ้โหโดนด่าเยอะมากเลยแบบว่าอีนี่ปากเบี้ยวมากอีนี่ปากว่าหน้าไปทางฟันไปทางคางยื่นหน้าเบี้ยวอะไรพูดแล้วว่าฟันไม่สบกันอะไรอย่างเงี้ยทำไมไม่ทำศัลยกรรมสักทีอยู่ในวงการนี้มาอะไรอย่างเงี้ยคือโดนด่าเยอะมากโดนด่าแบบ ตอนแรกเราก็ไม่คิดอะไรนะแต่พอแบบว่ามันโดนด่ามากๆอะมันก็มีนิดนึงมันก็เลยแบบว่าเออ มันก็เป็นแบบที่เขาพูดจริงๆอ่ะแล้วก็เออเราก็ต้องทำแล้วแหละพอพุดเดิ้ลได้มาปรึกษาที่ Vertex Clinic ก็ดีใจไปมากกว่านั้นเพราะว่าได้คุณหมอที่เป็นคุณหมอผ่าตัดโครงหน้าคือแบบว่า Let Me In Thailand เลยนะของแบบ Let Me In เลยแล้วก็แบบดีใจแล้วก็นอกไปกว่านั้นดีใจมากคือได้เป็นพรีเซนเตอร์ให้กับทาง Vertex Clinic ก็ต้องขอบคุณนะคะขอบคุณทาง Vertex Clinic มากๆที่แบบมั่นใจเพราะว่าซึ่งเราก็เกรงใจเนาะจะเกรงใจทางคลินิกเพราะว่าเขาก็เห็นข่าวเราบอกว่าเป็นดราม่ามั่งเป็นอะไรมั่งแต่ว่าคุณหมอเขาบอกว่าไม่เกี่ยวกันค่ะเพราะว่าผมอยากทำให้คุณพุดเดิ้ลดูสวยขึ้นดูมั่นใจขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอบคุณทาง Vertex Clinic ค่ะ
จริงๆเราตัดสินใจนานไหมเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีหลายคลินิกติดต่อมาให้เราไปทำ
อย่าง
ตัดสินใจนานเพราะว่าหลายเยอะมากพุดเดิ้ลจะบอกเลยคลินิกติดต่อมาให้พุดเดิ้ลไปรีวิวไปทำอะไรอย่างเงี้ยเยอะมากแล้วก็พุดเดิ้ลทำไมถึงต้องเลือกคิดที่นี่เพราะว่า ต้องยอมรับเลยว่าที่นี่คือเป็นอะไรที่แบบ พอ search ชื่อไปแล้วแบบว่าอุ๊ย คุณหมออะผ่าให้ Let Me In Thailand เลยนะซึ่ง มั่นใจเลยพอคุณหมอบอกว่าผ่าให้ Let Me In Thailand ปุ๊บ มาเลยค่ะไม่ต้องรอรีเลยก็เลยได้มาปรึกษาคุณหมอก็เลยได้มาทำที่ Vertex Clinic ค่ะ
อย่างได้ปรึกษาแอนนาพี่สาวไหมเพราะเขาก็เป็นตัวแม่
ปรึกษาค่ะ
ทำสู้ตายเหมือนกัน
เพราะเราตอนแรกคือจริงๆแล้วก่อนหน้านั้นพุดเดิ้ลมีแผนที่จะทำที่เกาหลี
ค่ะ
ด้วยระยะเวลาการทำคือมันนานพุดเดิ้ลต้องไปอยู่นั่นเกือบ3 เดือนซึ่งเราไม่มีคนดูแลเรามันค่าใช้จ่ายมันก็ค่อนข้างสูงแล้วก็บอกว่าเออไม่ทำดีกว่าก็ผัดมาเรื่อยๆก็ไม่ได้ทำพอเรามา search ที่นี่ปุ๊บเราก็ให้แอนนาดูแล้วก็ปรึกษาว่าแอนนาที่นี่ดีไหมแอนนาบอกว่าเฮ้ยเขาทำให้ Let Me In Thailand เลยนะ ไม่ไปไม่ได้เลยนะเราก็เลยมาจริงๆแล้วคือแอนนาเป็นคนพาพุดเดิ้ลมาด้วยนะ
อ๋อแอนนาเป็นคนแนะน
ที่นี่ เป็นคนพามาเองเลยคนพามาแล้วก็เราบอกว่าเออได้คุยกับคุณหมอคุณหมอก็เลยว่าโอเค ได้คุยกันตกลงกันว่าโอเคให้พุดเดิ้ลเป็นพรีเซนเตอร์ที่นี่
หลังจากพุดเดิ้ลได้ศึกษามาว่าหมอไทยหมอเกาหลีดียังไงเราพอเรามาตัดสินใจที่หมอไทยมันแตกต่างจากที่เกาหลียังไงพอเราได้ทำแล้ว
เพราะว่า หลายๆคนเพื่อนพุดเดิ้ลก็คือไปทำที่เกาหลีมาคือพักฟื้นประมาณแบบ โอ้โหนานมากอย่างเช่นการผ้าพันหน้าอย่างเงี้ยค่ะกับไซส์ใส่เดนอย่างเงี้ยเขาใช้ประมาณ14วัน15วันแต่ของที่ไทยคือ2วันค่ะ
สวยเลย
เอาผ้าออกเลยแล้วไม่ต้องใช้สายเดนและที่สำคัญไม่ต้องมัดฟัน
ไม่ต้องเป็นมัมมี่ อืม
เพราะว่าคุณหมอใช้เทคโนโลยีคือการจัดฟันช่วยคือปกติคือ คุณจะบอกนี้ก่อนว่าสมัยก่อนเวลาเขาผ่าตัดขากรรไกรนะคะเขาจะให้จัดฟันก่อนจัดฟันให้เสร็จแล้วถึงว่าผ่าขากรรไกรกับผ่าก่อนแล้วมาจัดฟันที่หลังซึ่งจะใช้ระยะเวลาในการหน้าเข้าที่อ่ะ1 ปี แต่อันนี้คือ จัดฟันพร้อมกันกับขาตัดขากรรไกรคือรวบรัดไปเลยแล้วคือมันไม่ต้องวัดฟันคือการวัดฟันน่ะคือมันจะกินข้าวลำบาก พูดจะพูดได้น้อยลงเวลากล้ามเนื้อน่ะเวลามันพูดน่ะมันจะลำบากแต่อันนี้คือพูดต้องพูดได้เลยตั้งแต่3วันแรกแล้วก็ใช้สามารถใช้ช้อนนะคะเข้าไปในปากได้กินข้าวต้มได้กินไข่ได้กินอาหารแบบอ่อนๆอะไรอย่างเงี้ยกินได้ดื่มน้ำได้อะไรได้ปกติทุกอย่างเลยอย่างเงี้ยคือมันดีอ่ะมันดีกว่าที่เราทำที่เกาหลีแล้วก็ไม่ต้องใช้ระยะเวลาในการแบบว่าพักฟื้นนาน
ไม่ต้องเป็นมัมมี่
ใช่ไม่ต้องเป็นมัมมี่อย่างที่บอกเลยว่าคือเอาออกได้เลยแล้วใช้ชีวิตเดินเหินได้ปกติคือถ้าเป็นเกาหลีคือต้องนอนซมแล้วจะบอกว่าหน้าบวมเยอะมากแล้วเป็นแบบว่าเป็นแผลเป็นอะไรเยอะแต่พุดเดิ้ลเป็นแค่ช้ำแค่ใต้ตาอย่างเดียว
อืม
คือถ้าจะสังเกตดูดีๆนะคะช้ำแค่ใต้ตาแค่นิดเดียวเองในแผลคือไม่มีเลยแล้วแผลอยู่ในปากและรักษาการรักษาอะไรต่างๆอะนะคะการรักษาตัวอย่างเงี้ยคือแล้วฟื้นตัวเร็วเร็วมากค่ะ
จริงๆตอนที่มาปรึกษาเราบอกคุณหมอไหมเราคาดหวังแค่ไหน
จริงๆไม่ได้คาดหวังอะไรมากมายเพราะเราแค่อยากให้ฟันเราอะ สบกันแค่นั้นเองอยากให้แบบว่าเออฟันเราหน้าให้เราหน้าตรงๆเพราะว่าปกติคือพุดเดิ้ลจะคางเบี้ยวคางเบี้ยวพอแล้วหน้าเบี้ยวหน้าเบี้ยวแล้วก็ฟันเนี่ยจะเบี้ยวอีกฝั่งหนึ่งฟันอีกฝั่งหนึ่งแล้วก็คางคือจะยื่นออกมาคือเป็นคนแบบหน้ายื่นอะค่ะแล้วพอคุณหมอเขากระเถิบมาคือหน้าพุดเดิ้ลก็คือถอยไปข้างหลัง
อืมอืม คือขยับร่างเข้ามา
ขยับล่างเข้าไปข้างในแล้วคือแล้วหน้าคือจากที่มันไม่ตรง center คือตอนเนี้ย ตรง center แบบ100%เลยนะคะเพราะ
แล้วเป็นไงตอนนอนแล้วมันยังมีการกระทบกันอีกไหมหรือว่าไม่มีแล้ว
ไม่มีการกระทบกันค่ะเพราะว่าพุดเดิ้ล1เดือนเนี้ยพุดเดิ้ลไปนอนกับเพื่อนมาแล้วก็ให้ลองอัดเสียงดูว่าเวลาพุดเดิ้ลหลับเนี่ย จะมีภาวะในการกัดฟันไหมภาวะกัดฟันคือหายไปเลยซึ่งดีใจมากๆเพราะว่าคือกัดฟันน่ะนอกจากฟันทำให้ฟันมีปัญหาแล้วคือมันทำให้กล้ามเนื้อเราผิดปกติอะไรอย่างเงี้ย
พอใจกับผลแค่ไหนคะ
100%มากกว่า100%คือ1,000%เลยค่ะเพราะว่าอย่างที่พุดเดิ้ลบอกคือเหมือนตายแล้วเกิดใหม่
ต่อให้ใครรอก็ไม่กลัวแล้ว
แต่ให้เราเขาไม่กลัวเพราะว่าคือมันดูดีขึ้นอ่ะถามว่าทำไมเราถึงมั่นใจขนาดนี้เพราะว่า ลองไปดูรูปก่อนไปดูรูปก่อนทำแล้วหลังทำอ่ะคือ มันพลิกไปเลยอ่ะจากหน้ามือไปหลังมือเลยค่ะพี่
จำได้ช่วงมหาลัยโดนบูลลี่เยอะมากกับใบหน้าของเรา
ใช่โดนด่าเยอะมากแบบเป็นหน้าผีมากหน้าเบี้ยวมากแบบปากอีนี่ปากเบี้ยวอีหน้าเบี้ยวอีหน้าแบบว่าคืออีหน้าผิดรูปอะไรอย่างเงี้ยคือโดนด่าแบบเยอะจนเราแบบรู้สึกว่าแบบว่า เออ
แล้วผ่านมาได้ยังไงคะ
มันเผาได้เพราะว่าทุกคนก็จะให้กำลังใจแบบว่าเราสวยในแบบฉบับของเรา คืออันเนี้ยคือมันเป็นการให้กำลังใจที่แบบว่าเออพุดเดิ้ลก็สวยในแบบฉบับของพุดเดิ้ลแต่คือมันไม่ได้สวยไงคือมันเป็นการเหมือนให้กำลังใจมากกว่าแต่ว่าเราก็เก็บนะเก็บคำพูดที่แบบต่างๆนานาอย่างเงี้ยมาคิดแล้วก็แบบว่าเออ สักครั้งหนึ่งในชีวิตเนอะเราก็อยากทำอ่ะพอเราอยากทำปุ๊บคือจำนวนเงินอ่ะ มันมีหลายปัจจัยที่หนึ่งเวลาสองจำนวนเงินการผ่าตัดครั้งหนึ่งมันใช้เวลามันใช้เงินเยอะเราก็ไม่ได้แบบโอ้โหเราพูดว่าไม่ได้มีเงินมากมายขนาดนั้น กับข่าวที่ต่างๆที่มันออกมาอะไรอย่างเงี้ยแล้วทุกคนก็รู้อยู่ว่าคือสภาวะในการที่เราเป็นอยู่ตอนนี้มันเป็นยังไง พอพุดเดิ้ลมาได้คุยกับทาง Vertex Clinic ก็ อย่างที่พุดเดิ้ลบอกอะคือนอกจากได้คุณหมอที่เก่งแล้ว ทางคลินิกก็ดีแบบเหมือนมอบรางวัลพิเศษให้พุดเดิ้ลคือเป็นการแบบเป็นพรีเซนเตอร์ให้กับพุดเดิ้ลก็คือแบบดีใจพุดเดิ้ลแทบจะไม่ต้องเสียอะไรเลยคือแบบว่า ใบหน้านี้ก็ประมาณ ถ้าตีเป็นเงินนะประมาณมูลค่าคือประมาณ หลักล้านมากกว่าพูดหลักล้านเลยแต่ว่าไม่ประมาณ7หลักค่ะประมาณ7หลักประมาณ7หลักได้ค่ะ
เจ็ดหลักอ่ะ
แล้วพอวันนี้กลับมาสวยแล้วต่อจากนี้เราวางแผนความสวยแล้วยังไงบ้างอยากทำอะไรเพิ่มไหมหรือว่า
จริงๆก็มีโปรแกรมที่จะทำเพิ่มแล้วก็ปรึกษาคุณหมอเพราะว่าทาง Vertex Clinic ก็พร้อมที่จะดูแลแล้วก็อยากดูแลพุดเดิ้ลตั้งแต่ใบหน้าทั้งหมดเลยก็จะมีอาจจะมีการทำการดึงหน้าผากอาจจะมีการทำจมูกเพิ่มเพราะตอนนี้พุดเดิ้ล หน้าผากกับจมูกก็จริงๆแล้วหน้าผากกับจมูกพุดเดิ้ลมีปัญหาอยู่เพราะว่าจมูกเราไม่เคยเสริมแต่ว่าพุดเดิ้ลฉีด ซิลิโคนที่หน้าผากมา
อ๋อไม่ได้ใส่เพจ
ซิลิโคนเนี่ยมันไหลลงมากระทบกับจมูก
อ๋อ
ซึ่งมันจะเป็นเคสใหญ่ค่อนข้างใหญ่อยู่ก็พุดเดิ้ลก็ได้มีการปรึกษาคุณหมอก็คุณหมอก็แนะนำได้ดีมากก็เดี๋ยวรอให้หน้าพุดเดิ้ลเข้าที่ยุบมาทุกอย่างมันจะดูชัดขึ้นแล้วก็เรามาประเมินใบหน้ากันใหม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ทำครึ่งบนใหม่
ใช่เดี๋ยวเราทำครึ่งบนตอนนี้พุดเดิ้ลทำแค่ครึ่งล่างแต่ว่าเดี๋ยวอาจจะทำครึ่งบนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เรารู้สึกไงบ้างว่าได้คุยกับแอนนากับพี่จี้ไหมว่าแก๊งเรามันสวยว่ะ
ก็คุยนะแอน
แอนนามาแล้วว่าแก๊งเรา
นาก็บอกว่าพุดเดิ้ลหล่อนทำแล้วหล่อนเปลี่ยนวะ
เออ
เจอหน้าแอนนาแอนนาชมตลอดเลย มองหน้าพุดเดิ้ลหล่อนเหมือนเด็กเหมือนชะนีเด็กเลยอะเหมือนชะนีเด็กมปลาย
แก๊งเรามันสวยว่ะเออแก๊งมันสวยว่ะ
แกเราบอกว่าเรามันสวยขึ้นเนอะอะไรนะนางบอกว่า แต่นาง ก็บอกนะบอกว่าฉันทำก็เปลี่ยนนะแต่ว่าแต่หล่อนทำแล้วคือแบบว่าเหมือนชะนีเด็กมปลายเลยนางก็จะพูดอย่างเงี้ยตลอดเลยนางก็จะมองหน้าอย่างเงี้ยพุดเดิ้ลดูหน้าสิ เราเหมือนชะนีเด็กมปลายเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บอก
แล้วได้กลัวสวยกับแอนนาไหมคะ
อะไรนะคะ
กลัวสวยกับแอนนาไหมคะเพราะทำแข่งกันในช่วงนี้
มีคนบอกนะบอกว่า เราบอกว่าพุดเดิ้ลทำแล้วคือ สวยกว่าแอนนาอีกเยอะเลยอ่ะ
อืมโอ้
นี่อันเนี้ย คนคอมเมนต์เยอะมากว่าพุดเดิ้ลทำแล้วหน้าเปลี่ยนมากสวยกว่าแอนนาอีก
เดี๋ยวต้องมาเทียบไหมคะเพราะวันนี้พี่จี้ก็ทำด้วย
จริงเหรอต้องมาเทียบกันแล้วใช่ไหม
ก็กลายเป็นพี่จี้แอนนาพุดเดิ้ลแล้วอะไรเงี้ย
มันกลัวมันกลัวมีการคอมเมนต์กันมั้ยแข่งกันสวย
กลัวไหมก็
ไลฟ์สดแล้วเบียดกันแล้วฉันสวยกว่า
อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า ก็มันไม่มีนะจริงเพราะว่าสวยใครสวยมันมากกว่าแล้วก็แบบสวยคนละทางอะไรอย่างเงี้ยพุดเดิ้ลก็จะสวยแบบว่าดูเป็นแบบ feel แบบเกาหลีดูแอปเด็กอะไรอย่างเงี้ยเห็นว่า
อ่า ขิงแล้วหนึ่ง
ว่าแล้วว่าแล้วหนึ่ง
อ่ะเพราะพี่จี้วันนี้เขาทำเขาบอกว่าจะกลับมาเป็นสาวใบเลขสามอีกรอบหนึ่งนะ
เออพี่จี้เขาคือจาก 50เขาก็จะกลับมาพระราม3นะ
จริงเหรอจากพุดเดิ้ลเลข3ตอนนี้เหลือ20เองนะ
เออใช่
เออเขาย้ายจาก
เออ
เห็นไหมล่ะ
อ่ะ นั่นเขาย้ายจากห้าแยกลาดพร้าวไปอยู่พระราม3เรา
เออ
ย้ายไปอยู่ไหน20
20เองต้นๆพระรามสองตอนอยู่พระรามสอง
เออ แล้วแอนนาแอนนาแอนนา
อ่ะนะ
แอนนา
อันนาเหรอ
ไอ้นายอยู่ไหนพระราม 6เหรอ
คิดว่าสวยไหมพอนาเขาทำมาแล้ว
สวยแอนนาก็สวยก็ดูเด็กลงแอนนาก็สวย
เออแต่ดูเราเหมือนพูดไม่เต็มปากอ่ะ
อ๋อ
แม่ยังพูดไม่ค่อยชัดไงตอนนี้คือว่าตอนนี้ยังคางยังชาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อืม
ล่าสุดเคลียร์เรื่องวงแตกหน่อยได้ไหมคะ
วงแตกวงที่ไหนครับ
แก๊งเพื่อนรักแตงโมแตก
อ๋อสี่คนเหรอจริงๆนะวันบอกอย่างนี้ก่อนนะว่า ตอนแรกตกใจนะเพราะว่าไม่จริงๆไม่จริงๆอ่ะเราคุยกันตลอดแต่ว่า ที่ไม่ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยได้แบบว่าไปมาหาสู่กันคือคนต่างคนเนาะพี่อันเนี้ยแอนนาก็คือแบบว่ารู้อยู่ว่าแอนนาเป็นยังไงคือนางก็ไม่ค่อยอยากเจอใครเพราะนางก็กลัวผลกระทบหลายๆอย่างอย่างโมมีนาเนี่ยคือมีละครละครนางก็ต้องสี่เรื่องสี่เรื่องต้องมาถ่ายรายการใหม่ของนางอีกอย่างฮิปโปเนี่ยฮิปโปก็ต้องทำข่าวพอเราทำข่าวปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องวิ่งตามกองอย่างเงี้ยอย่างพุดเดิ้ลอย่างเงี้ยพุดเดิ้ลก็คือจริงๆก็อยู่กับแอนนาตลอดนะแต่ว่าช่วงนี้ก็คือแยกกันทำงานเพราะว่า พุดเดิ้ลเนาะบอกตามตรงคือเราต้องช่วยหางานหาอะไรให้กับแอนนาเพราะว่า แอนนาคือสภาพแอนนาตอนนี้คือสภาพทางการเงินสภาพงานของแอนนาตอนนี้คือมันแทบจะไม่ค่อยแบบว่าเอาพูดตรงๆคือเลยคือลูกค้าไม่กล้าจ้างงานซึ่งพุดเดิ้ลต้องวิ่งละลอกถามว่าวิ่งละลอกไหมวิ่งจริงๆวิ่งบอกว่าเสนองานให้ลดราคาให้ก็คืออยากให้แอนนาได้มีงานได้มีเงินมาใช้ผู้เสียหายพอเวลามันไม่ได้มาเจอกันเนี้ย มันก็คนก็แบบว่าเออแตกกันแน่เลย พุดเดิ้ลคนที่อยู่ใกล้ชิดกับแอนนาคือไม่เห็นมาออกไลฟ์สดเลย ไม่เห็นมาช่วยแอนนาเลยอะไรเงี้ยคือคนก็แบบก็พูดไปเรื่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าถามว่าพุดเดิ้ลมีปรึกษาโมมีนาไหมมีปรึกษาเรื่องใครปรึกษาเรื่องแอนนาก็คือปรึกษากันจริงปรึกษากันแบบว่า เออเรามาหาทางออกไหมหาทางแบบว่าหาทางออกให้แอนนาไหมหาทางแก้ไขกันแบบว่ามีอะไรอย่างเงี้ยเรื่องแบบว่า คือปัญหาแอนนาคือมันมีเยอะมากเรื่องหนึ่งเลยเรื่องปัญหาที่คนพวกพี่ๆนักข่าวก็รู้อยู่ว่าเรื่องอะไร สอนเรื่องปัญหาลูกน้องที่บอกว่าอ่ะลูกน้องก็คือบอกว่าไม่อยากไปได้ทำงานกับแอนนาเพราะว่า แอนนาจ่ายเงินช้าแอนนาไม่จ่ายเงินลูกน้องหนีหมดหรืออะไรอย่างเงี้ยเรื่องค่าใช้จ่ายในการที่แอนนาต้องบริหารเรื่องโรงงานอะไรอย่างเงี้ยซึ่ง คุณต้องบอกตามตรงนะแอนนา ยืมพูดเลยนะพี่ว่าคือเหมือนแบบว่าพุดเดิ้ลก็คือ support แอนนา พุดเดิ้ลก็เอาเงินส่วนตัวเงินเก็บจากพุดเดิ้ลน่ะ ก็แบบว่าเอาไปให้แอนนาให้แอนนาได้ยืมแบบว่าให้แบบว่าให้แอนนาได้ใช้อะไรอย่างเงี้ยให้กับบริจาคให้ไม่ได้บริจาคเหมือนว่าเอาไปแบ่งคืนให้กับผู้เสียหายของแต่ละคนอย่างเงี้ยคือซึ่งพุดเดิ้ลก็คือเป็นเงินเก็บแบบก็ค่อนข้างเยอะค่อนข้างเยอะมากแล้วคือพอเราเงินเก็บเราก็เริ่มหมดแล้ว งานของเราก็แทบจะไม่มีแล้วอะไรอย่างเงี้ยแอนนาก็ไม่ได้จ่ายไม่ได้ให้เงินเดือนไม่ได้ให้เงินพุดเดิ้ลอะไรอย่างเงี้ยแต่ปกติคือพุดเดิ้ลก็จะได้เงินแอนนาในการพูดทำงานคือพุดเดิ้ลก็ไม่ได้มาแบบเยอะไม่ได้แอนนาไม่ได้ให้เงินพุดเดิ้ลมาแบบว่านานมากแล้วก็ พุดเดิ้ลก็ต้องออกไปหางานอย่างอื่นๆทำแล้วก็ปรึกษากับโมว่า เราอาจจะมีงานอะไรอย่างโมก็บอกว่าพุดเดิ้ลมาทำกับโมไหมอะไรก็ต้องปรึกษากันว่าอ่ะ โมทำซีรีส์นะอะไรอย่างเงี้ยมาเล่นให้มาให้พุดเดิ้ลเล่นไปขายงานให้อะไรเงี้ยก็มีปรึกษากันแล้วก็มันเป็นการช่วยหางานกันมากกว่าไม่ได้แตกกันอย่างที่อย่างที่แบบเป็นข่าวแต่เป็นการแบบว่าเราจะช่วยหาทางออกหาทางวิธีแก้ไขอะไรอย่างงี้กันอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะ
จริงไหมที่บอกว่าไม่ได้ถ่ายรูปร่วมเฟรมกันเพราะว่ากลัวคนมาทวงหนี้
ก็คือเรื่องจริงเพราะว่า เนอะเพราะว่าแอนนาหนึ่งเลยคือติดต่อยากพี่ก็รู้อยู่ว่าเวลาติดต่อแอนนาทีนึงอ่ะมันยากแค่ไหนซึ่งเวลาคนเขาติดต่อไม่ได้พูเนี่ยโอเคพุดเดิ้ลเป็นใครเป็นผู้จัดการเพราะเบอร์พุดเดิ้ลก็คือขึ้นอยู่ใน IG ของแอนนาอยู่แล้วว่าเป็นผู้จัดการส่วนตัวอะไรเงี้ยคนก็จะโทรมาหาเราซึ่ง แรกๆโทรมาก็โอเคพุดเดิ้ลรับได้นะพุดเดิ้ลสามารถช่วยตามได้โอเคอธิบายได้ว่าเอาแอนนาอยู่ที่ไหนฝากเรื่องไว้ได้แต่บางทีมันมากเกินไปคือมันล้ำเส้นในความแบบว่าในสิทธิ์ส่วนตัวของเราอ่ะซึ่งเบอร์นี้พุดเดิ้ลบอกเสมอว่ามันเป็นเบอร์ส่วนตัวมันเบอร์เฉพาะรับงานอยากติดต่อแอนนาก็ให้คือติดต่อที่หน้าเพจเลยหรือติดต่อแอดมินทางเพจเลยว่ามีปัญหาเรื่องเป็นผู้เสียหายอะไรต่างๆอย่างเงี้ยคือบางคนใช้ ข้อความที่แบบข่มขู่เราอ่ะข่มขู่แล้วแบบว่า มึงไม่รับโทรศัพท์นะเดี๋ยวกูจะไปหามึงที่หน้าบ้านนะกูจะไปตบหน้ามึงซึ่งคือเราเป็นพุดเดิ้ลเราไม่ใช่แอนนาเราไม่ได้ไปว่าสร้างความเสียหายให้กับเขาซึ่งพุดเดิ้ลพูดจาเขาดีมากแต่เขาพูดจากับพุดเดิ้ลแบบว่า คือใช้คำหยาบคายอ่ะใช้คำพูดจาหยาบคายใช้คำข่มขู่จนทำให้รู้สึกว่าเราจิตตก จิตตกไม่พอคือจนพุดเดิ้ลไม่กล้ารับโทรศัพท์ แล้วคนโทรหาพุดเดิ้ลคือแบบว่าจนเรากลัวการรับโทรศัพท์เลยอ่ะพอเราโทรศัพท์มาพุดเดิ้ลดูเลยว่าไม่อยากรับพอรับมาก็จะเป็นแบบเป็นผู้เสียหายที่โทรมาแบบต่อว่าเราอะไรเงี้ยว่าอุ้ยโทรไปทำไมไม่รับเลยโทรไปเนี่ยติดต่อยากมากเลยเดี๋ยวตำรวจไปหน้าบ้านนะคือใช้คำพูดคำจาแบบข่มขู่เราอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่า กลัวในการแบบรับโทรศัพท์เราไม่อยากมาแบบว่าเราไม่ใช่เราไม่อยากรับรู้นะคือเรารับรู้เรารับทราบเราช่วยได้เท่าที่เราช่วยซึ่งตัวพุดเดิ้ลกับแอนนามันคือคนละคนกันพุดเดิ้ลมีหน้าที่ทำอะไรหางานให้แอนนาเป็นผู้จัดการคือดูแล เราไม่ได้มีหน้าที่แบบว่า ตามมาตามเงินตามอะไรอย่างเงี้ยคือมันไม่ใช่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วส่วนตัวเราฮีลใจกับเพื่อนยังไงเพราะเห็นปัญหาสุขภาพทางจิตก็เยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ถามว่าช่วงเนี้ยคือฮิวใจไงคือเราก็ส่งกำลังใจให้แอนนาแต่ช่วงเนี้ยคือต้องยอมรับเลยว่าพุดเดิ้ลไม่ได้คุยกับแอนนาเลยเพราะว่าซึ่งเราไม่ได้เจอกันเลยอะจริงๆพุดเดิ้ลไม่ได้เจอกับแอนนาเกือบ3 เดือนแล้วไม่ใช่3 เดือนผู้หญิงค่ะ3 อาทิตย์เพราะว่าหนึ่งเลยคือเราทำหน้ามาแล้วก็โอเคเราก็เก็บตัวอยู่แต่ในห้องก็ไม่ได้ค่อยได้เจอกันไม่ค่อยได้พูดคุยกันขนาดอยู่บ้านเดียวกันนะแอนนาไลฟ์สดคือพุดเดิ้ลก็นอนอยู่ข้างบนเพราะว่าคือเราก็ไม่ได้อยากให้มันกระทบกับใบหน้าเรามากเลยแล้วก็บางคนก็มาถามไงบอกว่าเอ๊ะทำไมพุดเดิ้ลไม่ค่อยอยู่กับแอนนาเลยเวลาไปไหนมาไหนก็ไม่เจอพุดเดิ้ลเลยไม่เห็นไลฟ์สดเลยเห็นแต่แอนนาไลฟ์อยู่คนเดียวพุดเดิ้ลออกไปแล้วหรอพุดเดิ้ลไม่ทำกับแอนนาหรอจริงๆแล้วก็คือยังอยู่แต่ว่า โอเคพุดเดิ้ลเราก็บอกแอนนาแล้วเนี่ย ขอ ทำงานหางานในส่วนของงานนี้ให้แอนนานะช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ไปไหนมาไหนด้วยกันคือพุดเดิ้ลขอหางานหรือว่า ดีลงานให้แอนนานะไปคุยกับงานนี้ไปดีลงานกับตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยมากกว่าค่ะพี่
แอนนาบอกที่พุดเดิ้ลไม่ได้มาร่วมงานด้วยเพราะว่าอยู่ท่าช้าง
ไว้ไม่จริงหรอแรงมากเลยไม่ได้ท่าช้างอันนั้นท่าช้างคือมันเป็น feel คนก็ถามว่าทำไมพุดเดิ้ลไปที่ท่าช้างคือมันเป็น feel relax พี่บางคนอ่ะ พี่กาเข้าใจว่าเราเครียดมากอ่ะ ชัด feel แรงมากคือ มันเครียด มันเครียดจากข่าวด้วยมันเครียดจากคนที่โทรหาเราบ่อยๆแบบว่าเราสารพัดอะไรอย่างเงี้ยมันทำให้เราเครียดพอเครียดเราก็โอไปปลดปล่อยบ้างไปท่าช้างให้เรารู้สึกว่าเออให้มัน relax อันนี้คือเรื่องจริง มันคือเรื่องจริงค่ะคือรู้สึกว่าให้มัน relax อะพี่เข้าใจว่า เรานอนพักฟื้นแบบว่าเออไม่ได้ไปไหนมาไหนเลยไม่ได้ไปเที่ยวไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยก็เลยเออไปท่าช้างปลดปล่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
โอเคไปได้อีกไหม
เอาเรื่องบ้านเรื่องบ้านแม่เรื่องบ้านเรื่องบ้านขายจริงนะ
เออ เออพูดเรื่องว่า เราขายบ้านได้ยังคะ
เรื่องบ้านนี่คือบ้านขายจริงถามว่าหลายคนถามว่าอุ้ยทำไมบ้านขายจริงหรือขายหล่อทำไมต้องขายเดี๋ยวดีเดี๋ยวขายเดี๋ยวเลิกขายอะไรเงี้ยคือบ้านขายจริงไม่ได้ขายเป็นคอนเทนต์ทำไมต้องขายพุดเดิ้ลบอกอย่างนี้ก่อนว่าบ้านพุดเดิ้ลซื้อมามันเป็นราคาที่สูงตอนนั้นคือโอเคเราสามารถหาเงินได้ เรามีรายรับได้เรามีรายรับเข้ามาเยอะมากสามารถจ่ายได้แต่พอทีนี้ปุ๊บ แอนนาไม่ได้คือบ้านพุดเดิ้ลพุดเดิ้ลจะแบ่งแบบนี้ข้างล่างเนี่ยพุดเดิ้ลจะแบ่ง ให้แอนนาเช่า เช่าคือเช่าอะไรเช่าไลฟ์สดแอนนาก็จะบอกว่าเออพุดเดิ้ลแอนนาเช่านะเดือนเดือนอะไรเงี้ยซึ่งพอรายได้ตอนนี้มันหายไปอ่ะพุดเดิ้ลก็คือแบบว่า พอรายได้ตอนนี้หายไปบ้านแอนนาก็ไม่ได้เช่าพุดเดิ้ลแล้วข้างล่างก็ไม่ได้เช่ารายได้ตอนนี้มันก็หายไปซึ่งเราก็โอเคเราผ่อนต่อไม่ไหวแล้วสภาวะทางการแบบว่า ไลฟ์สดขายของก็ขายของก็ได้น้อยลงเพราะว่าคนก็ไม่ค่อยมั่นใจแล้วหลังจากที่มันเกิดข่าวอะไรต่างๆอะไรแบบนี้คนก็มั่นใจในตัวแอนนาแบบว่า น้อยลง อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบว่าเออตัดสินใจไปเถอะไม่เป็นไรขายช่วยทำไมถึงขายก็คือขายช่วยแอนนาได้แหละถ้าขายได้คือเราก็แบ่งเงินกันอ่ะแอนนาจะได้ใช้ผู้เสียหายได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นมันก็เป็นทางออกที่ดีคนก็ถามว่าเออทำไมพุดเดิ้ลถึงช่วยแอนนาแบบว่าช่วยแอนนาเยอะขนาดนั้นช่วยแอนนาแบบเต็ม steam มากต้องย้อนกลับไปก่อนว่าเพรุแอนนาเป็นคนที่แบบว่าเหมือนมอบโอกาสให้พุดเดิ้ลมากกว่าพุดเดิ้ลจากคนที่แบบว่า ไม่มีอะไรเลยเป็นนางโชว์ที่แบบตกอับ หลังจากโควิดแอนนาก็เหมือนแบบเหมือนดึงเข้ามาช่วยให้พุดเดิ้ลมีชื่อเสียงอะไรเงี้ยหางานให้พุดเดิ้ล สร้างชื่อสร้างอะไรเงี้ยคือมันมีอะไรมากกว่าเจ้านายลูกน้องคือมันเป็นเหมือนครอบครัวซึ่งพุดเดิ้ลก็เหมือนแบบว่าอยากช่วยแอนนาบอกว่าให้แอนนาได้รู้สึกว่าหลุดพ้นพุดเดิ้ลก็บอกแอนนาแล้วว่าแอนนาอันนี้เราล้มมากเลยนะมันเป็นวิกฤตใหญ่มากๆคือตอนนี้เราต้องยอมรับความจริงกับสิ่งที่เกิดขึ้นปัญหาทุกอย่างพุดเดิ้ลเชื่อว่ามันมีทางออกเสมอพุดเดิ้ลก็ให้กำลังใจแอนนาคือ นอนกอดคอร้องไห้กันเลยเพราะว่า แอนนาก็พยายามจะบอกเสมอว่าแบบว่าอยากฆ่าตัวตาย ซึ่งพุดเดิ้ลก็คุยแล้วก็บอกกันนะว่าเอ้ยอย่าฆ่าพอแล้วเลิกฆ่าตัวตายเลิกคิดสั้นเราก็ยังอยู่ข้างนางนางก็จะคิดว่าแบบว่า ไม่มีใครอยู่ข้างนางเลยไม่มีใครอยู่กับนางเลยในวันที่นางรู้สึกว่าแบบว่า นางว่าในวันที่นางมีเงินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆในวงการอะไรอย่างเงี้ยเขารู้สึกว่าแบบว่า เข้าหานางแบบเยอะมากอะไรอย่างเงี้ยอย่างเช่นพุดเดิ้ลอะไปงานงานหนึ่งคือ เรารู้สึกว่าเราเสียใจมากเพราะว่า คนที่เรารู้สึกว่าเราสนิทมากๆแบบฮะ ตีตัวออกห่างจากเราเพราะเขาคิดว่าเฮ้ย ด้วยความที่เราสนิทกับแอนนาอะไรเงี้ยมันทำให้แบบว่า ไม่อยากอยู่ใกล้เราอะไรเงี้ยกลัวแบบว่า ทำให้ชื่อเสียงเขาแบบว่าเสียหายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งพุดเดิ้ลไม่ได้ออกงานมารู้สึกนานมากพี่ๆก็เห็นแบบว่าพุดเดิ้ลไม่ได้ออกงานเลยประมาณเกือบ3 เดือนเพราะเราไม่รู้สึกว่าเราอายหรอกเรารู้สึกว่าเฮ้ยพอเราไปงานอะไรอย่างเงี้ย คนจะรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ย ยังกล้ามางานอีกเหรออะไรอย่างเงี้ยที่มันเกิดข่าวที่มันรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยคือ เราบอกแอนนาเราหนูเครียดมากเครียดมากจนต้องแบบว่า หาอะไรปลดปล่อยพุดเดิ้ลก็เลยไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยคือ ทุกคนก็ให้กำลังใจนะแต่คนที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย คนที่อยู่ข้างเราอะทำไมเขาถึงแบบคิดกับเราแบบเนี้ยว่าแบบว่า
คือเหมือนเขาไม่อยากให้เราอยู่ใกล้แอนนา
เหมือนพูดเหมือนแบบว่าประมาณว่าไม่อยากให้เราแบบว่า สมมติว่าเราพุดเดิ้ลไปงานหรือใช่ไหมเราก็เจอคนคนนึงอะไรเงี้ยเขาบอกว่า คนนึงก็บอกว่าเนี่ยเพิ่งมีข่าวแบบไม่ดีมาเนี้ยคือไม่อยากมาอยู่ใกล้พุดเดิ้ลไม่อยากอยู่ใกล้แอนนาจะทำให้แบบว่า เวลาร่วมเฟรมกันอะไรเงี้ยจะทำให้แบบว่า พี่เข้าใจอารมณ์ไหมแบบว่าคนที่มีข่าวแบบว่าเรื่องผู้เสียหายเรื่องทองเรื่องอะไรอย่างเงี้ยโกงเงินอะไรอย่างเงี้ยมาอยู่ร่วมเฟรมกันจะทำให้มันติดภาพลักษณ์ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งคือพุดเดิ้ลเราเตรียมตัวตลอดไม่เคยคิดว่าแบบว่าจะอะไรอย่างเงี้ยแต่คือ เหมือนลูกค้าเขาก็จ้างเราไปเขาก็อยากให้เราแบบว่าไปงานซึ่งเวลาพุดเดิ้ลไปงานอย่างเงี้ย พุดเดิ้ลไม่มีการถือวิสาสะไปงาน ลูกค้าเขาจะโทรบอกเราว่าพุดเดิ้ลมางานนี้ได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เขามี budget ให้พุดเดิ้ลนะอยากช่วยพุดเดิ้ลอยากช่วยแอนนาอะไรเงี้ยนั้นแอนนามาก็ได้นะแล้วแต่แอนนาก็ไม่ค่อยออกงานเพราะว่าคือนางก็อายอ่ะที่มันเกิด ขอบคุณค่ะที่มันเกิดแบบอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเราก็เสียใจอ่ะเสียใจแต่ก็ ต้องยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าคือ เราก็บอกแอนนาตลอดว่าแอนนาไม่เป็นไรคือในเมื่อมันเป็นวิกฤตแบบเนี้ยเรายอมรับกับมันแล้วก็แก้ไขปัญหาในสิ่งที่มันผิดพลาดไปเราพุดเดิ้ลเชื่อว่าสังคมอ่ะยังไงก็ ให้อภัยเสมอเมื่อเราบอกว่าทำผิดเราขอโทษเราปรับปรุงตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เราพุดเดิ้ลคิดว่านะสังคมก็พุดเดิ้ลอยากให้สังคมคนตัดสินดีกว่า ว่าจะเป็นยังไงมากกว่าอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค
ร้องไห้เลยอ่ะ
คนในวงการเหรอ
ใช่คือพุดเดิ้ลไปในงานงานหนึ่งดีกว่าเพราะว่า คือเขาทำ จนเห็นได้ชัดอะคือจริงๆพุดเดิ้ลไม่ได้คิดอะไรเลยนะไปงานคือไปปกติแล้วพุดเดิ้ลก็ไม่ค่อยได้คุยกับใครเลยเพราะว่าคือเรารู้ตัวอยู่แล้วว่ามันเป็นข่าวที่มันไม่ดีอะแต่เราก็แต่ก็อย่าลืมสิว่าเราคือพุดเดิ้ลเราไม่ใช่แอนนาเข้าใจไหมคือจะมาทำกับเราแบบเนี้ยคือมันก็แบบว่ามันก็ไม่ถูกต้องอะพี่เข้าใจไหมคือมันเป็นคนละคนกันเราต้องแยกแยะออกโอเคพุดเดิ้ลเป็นผู้จัดการแอนนาก็จริงแต่ว่าคือมันเป็นคนละคนกันเราไม่ใช่ คนที่ทำให้เขาว่าเกิดเรื่องอะไรแบบเนี้ยค่ะแต่ว่าเขาทำให้เราเห็นเลยว่า ไม่อยากอยู่ใกล้เราอะไรทำนองเนี้ยค่ะ
อันนี้เขาเป็นดาราหรือเป็นเซเลบหรือเป็นอะไร
ก็เป็นทั้งเซเลบเป็นทั้งดาราค่ะอะไรพูดอย่างนี้ดีกว่า
ดาราท่านหนึ่ง
เราเคยร่วมงานกับแอนนา
ค่ะ
บุคคล
เคยไหม ก็รู้จักกันก็สวัสดีใช่เรียกแม่เรียกอะไรกันตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ มันพูดแค่นี้ไม่อยากแบบไปแบบไม่อยากไปโจมตีเขาซึ่งมันเป็นสิทธิ์ของเขาที่เขาจะไม่อยากคุยกับเราก็ได้แต่เราแค่รู้สึกว่าแบบว่าคือไม่ต้องทำให้เห็นขนาดนั้นคือโอเคไม่ได้อยากอยู่ใกล้เราไม่เป็นไรแต่ไม่ต้องทำแบบ ทำกิริยาแบบให้เรารู้เลยว่าไม่อยากอยู่ใกล้อะไรทำนองเนี้ยค่ะ โอเคค่ะขอบคุณนะคะ